เร้นรู้สึกตอนที่ 14 เมนิลาเดินออกมาจากห้อง ความกังวลไม่ต่างไปจากเดิมแม้แต่น้อย หัสดินร้ายกาจมากพอจะทำให้เธอปั่นป่วนไปทั้งวัน จำต้องปั้นหน้าให้เป็นปกติแล้วกลับไปทำงานในพื้นที่ของเธอ พี่เมี่ยง พี่ภูไม่รับขนมเนยหรอ เสียงหงอยปลุกสติที่หม่นเหม่อ คือคุณภูไม่อยู่ที่โต๊ะหน้า พี่เลยไม่อยากวางเอาไว้ อย่างนั้นเหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ เมนิลาเพียงยิ้มจางพลางยื่นถุงกลับไปให้เจ้าของ เมื่อกี้ทางฝ่ายพัฒนาสินค้าโทรขึ้นมาแจ้งว่าอีก1 ชั่วโมงจะมีประชุม ทางผู้จัดการฝ่ายเชิญพี่เมี่ยงเข้าประชุมด้วยนะคะ เพื่อเก็บข้อมูลสำหรับทำรายงานแจ้งให้เจนิตาได้ทราบ เลขาสาวพยักหน้ารับก่อนจะเดินหายเข้าไปในห้องของตน ตอนนี้ไม่ใช่เพียงหญิงสาวที่ร้อนใจ ใครบางคนที่เธอเพิ่งจากมาเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ นายแน่ใจนะ ว่าที่ดินของเมนิลายอดค้าแค่นั้น ครับ ผมเช็คมาแล้ว พลล่างเลขาสาว บอสใหญ่กดโทรศัพท์หาลูกน้องคนสนิทอย่างไม่คิดนาน ไปเช็คมาให้ดีกว่านี้ สั่งคนตามคนที่บ้านของเธอทุกคนเลย เขาเชื่อว่าต้องมีอะไรมากกว่านี้ เงินแค่1 ล้านหายใจไม่กี่นาทีคนอย่างหัสดินก็เสกเข้าบัญชีได้ เขาไม่คิดเสียดายมันด้วยซ้ำทว่าเหตุผลอะไรทำให้หญิงสาวต้องเบิกเงินล่วงหน้าจำนวนมากมายเพียงนั้น อีกทั้งลงทุนให้หักเงินเดือนในบัญชี สิ่งนั้นต้องสำคัญมากพอ ในห้องประชุมช่วงบ่าย พนักงานที่เกี่ยวข้องลงมาประชุมพร้อมกัน รวมไปถึงเลขาใหญ่อย่างภูเบศรและเลขาของที่ปรึกษาอย่างเมนิลา ประธานในที่ประชุมมิได้เป็นหัสดิน การประชุมระดับนี้ไม่จำเป็นต้องถึงมือบอสใหญ่ เพียงผู้จัดการฝ่ายเท่านั้นก็เพียงพอ หัวข้อในการประชุมคือแจ้งข่าวว่า AC Com กำลังจะเริ่มผลิตสินค้าในกลุ่มเครื่องมือสื่อสาร โดยฐานการผลิตหัสดินกำลังพิจารณาว่าจะอยู่ที่เวียดนามหรือจีน ส่วนสินค้าที่อยากเปิดตัวนั้นคือโทรศัพท์มือถือ สมาร์ทวอทช์และแท็บเล็ตตามลำดับ งานในครั้งนี้ได้ทีมงานคิดค้นทางเทคโนโลยีจากอเมริกามาร่วมงานด้วย ซึ่งภายในเดือนหน้าจะเดินทางมาเข้าร่วมทำงานกับทุกคนในบริษัท ฉะนั้นทุกฝ่ายต้องเตรียมความพร้อมกับการมีเพื่อนร่วมงานใหม่ อีกทั้งเป็นการวัดประสิทธิภาพการทำงานของพนักงาน AC Com ไปในตัว จากสิ่งที่ได้รับรู้มาคือทางทีมฝั่งสหรัฐเป็นพวกทำงานถวายหัวเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุด เป็นทีมที่เคยออกแบบคิดค้นสมาร์ทโฟนให้กับหลายแบรนด์ทั่วโลกมาแล้ว การประชุมกินเวลาเกือบ3 ชั่วโมง ฝ่ายพัฒนาสินค้าและการตลาดหารือกันอย่างจริงจัง เพราะหัสดินต้องการรับรายงานถึงความคืบหน้าในแผนงานทั้งหมดภายในวันนี้ รู้สึกได้ถึงงานช้างเลยพี่เมี่ยง น้ำหนึ่งเปยขึ้นเมื่อเดินพ้นออกมาจากห้องประชุม โดยสองสาวได้รับหน้าที่ในการประสานงานและดูแลทีมงานจากอเมริกา เนยอ่ะไม่ได้พูดภาษาอังกฤษมาตั้งนาน ลิ้นแข็งไปหมดเลยพี่เมี่ยง คนฟังยิ้มอ่อน ในห้องประชุมเธอมีสมาธิก็จริง ทว่าในสมองยังคิดไม่ตก เธอดูหน้าจอมือถือเป็นระยะ แต่ไม่มีสักข้อความจากคนที่กำลังรอคำตอบ พี่เมี่ยงไม่สบายหรือเปล่า ทำไม2 วันนี้สีหน้าดูไม่ดีเลย ข้าวก็ไม่กิน พี่ไม่เป็นอะไรหรอก ช่วงนี้งานเยอะน่ะ พี่เลยกังวลว่าจะทำออกมาได้ไม่ดี อย่างพี่เมี่ยงเนี่ยนะ ไม่มีทางหรอก ตั้งแต่หญิงสาวมาเริ่มงาน ทุกอย่างที่เป็นเรื่องยากกลายเป็นง่ายและรวดเร็ว แผนกอื่นที่ต้องประสานงานชมกันเป็นเสียงเดียวว่า เลขาคนใหม่ของนายหญิง AC Com ไม่ได้มีดีแค่สวยอย่างเดียวเหมือนที่ผ่านๆมา พี่เมี่ยงไม่ต้องคิดมากนะ เนยอยู่ทั้งคน ขอบใจเนยมากนะ มือเล็กของหญิงสาวผู้ช่วยจับที่มือบางรุ่นพี่หวังให้กำลังใจ พี่เมี่ยง ทำไมมือนิ่มขนาดนี้ คือพี่เป็นคนผิวบางน่ะ ใช่มันบาง แล้วมันก็นิ่มด้วย นิ่มมาก เหมือนผิวเด็กเลยอะ ไม่ขนาดนั้นหรอก ขนาดนั้นเลยแหละ น้ำหนึ่งตาเบิกกว้างโต้แย้ง ปกติเห็นเลขาสาวสุขภาพผิวพรรณดี หากนี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้สัมผัสแทบไม่เชื่อว่าเมนิลาจะละเอียดละออเช่นนี้ คุณเมี่ยงครับ เสียงนุ่มจากด้านหลังทำให้สองสาวหันตาม น้ำหนึ่งดวงหน้าจุดยิ้มขึ้นพัน เดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลของทีมที่จะเดินทางมาจากอเมริกาให้ ยังไงผมคงต้องฝากคุณเมี่ยงกับเนยช่วยดูเรื่องที่พักให้พวกเขาด้วย ยินดีค่ะคุณโพ ได้เลยค่ะพี่โพ ขอบคุณครับ พี่โพคะ เดี๋ยวค่ะ ชายหนุ่มเตรียมเดินไปยังโถงลิฟต์ทว่าเสียงใสจากเด็กสาวผู้ช่วยเอ่ยเรียกขึ้น เมนิลาที่รู้ตัวว่าไม่ควรอยู่ตรงนี้จึงเดินเลี่ยงไป เพราะเห็นในมือน้ำหนึ่งถือถุงขนมติดมือมาประชุมด้วย คงตั้งใจหาจังหวะให้กับชายหนุ่ม เลขาสาวขึ้นลิฟต์มาบนชั้นบริหารเพียงลำพัง ในหัวยังวนเวียนอยู่เรื่องเดิม ดวงตาหม่นชัดขึ้นเมื่ออยู่คนเดียว หากมาถึงโต๊ะทำงานจึงสะดุดค้างอยู่กับแผ่นพับแข็งยาวสีดำเรียบหรู มันเคยมาวางบนโต๊ะเธอแล้วครั้งหนึ่ง หญิงสาวหยิบขึ้นมาเปิดดูด้านใน พบคีย์การ์ดใบเดิมพร้อมกระดาษโน้ตที่ติดอยู่ มาหาฉันที่นี่ คืนนี้ เขาตกลงรับเงื่อนไขเธอ และนี่เป็นคำตอบ เธอไม่รู้สึกดีใจกับมัน มือบอบบางยกขึ้นปาดขอบตาหงที่คอด้วยหยาดน้ำตา นาทีชีวิตของเด็กคนหนึ่งที่ต้องแลกด้วยความผิดบาป ต่อให้ต้องลงนรกไปถึงชั้นต่ำสุด เธอก็พร้อมยอมโดนโทษทัณฑ์ เมนิลาปรับสีหน้าให้กลับมาเป็นปกติเมื่อเห็นน้ำหนึ่งกลับขึ้นมา แล้วสนใจงานของตนเอง เพทายส่งข้อความมาบอกว่าเจ้าหนูน้อยเข้าห้องผ่าตัดแล้ว หญิงสาวภาวนาถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้การผ่าตัดสำเร็จไปด้วยดี ขอให้เจ้าชายตัวน้อยของครอบครัวเดชาภพกลับมาสดใสแข็งแรงเหมือนเดิม จนเวลาเกือบ2 ทุ่ม เลขาสาวจึงออกจากห้องทำงาน ชะลอเวลาให้เพื่อนร่วมงานและรุ่นน้องกลับไปก่อน ลิฟต์ตัวใหญ่เปิดออกยังชั้นจี ร่างอรชรเดินมายังหน้าตึกตั้งใจมาเรียกรถแท็กซี่ แต่กลับหยุดค้างนิ่งไปอึดใจเมื่อเห็นภูเบศเดินตรงเข้ามาหา คุณภูยังไม่กลับเหรอคะ ครับ ผมมารอคุณเมี่ยง คะ คิ้วงามเลิกขึ้นกับคำตอบ คุณเมี่ยงต้องไปหาท่านประธานใช่ไหมครับ เมนิลาหลุบตาพยักหน้ารับ ดวงหน้าร้อนเผาด้วยความกระดาก ชายคนนี้คงรู้เรื่องที่เธอกำลังจะทำ ไม่ต้องสงสัยในเมื่อเขาคือมือขวาของจอมมารตนนั้น ตามผมมาทางนี้ครับ ท่านให้เตรียมรถเอาไว้ให้แล้ว เมี่ยงไปเองก็ได้ค่ะ ไม่ได้หรอกครับ ท่านกำชับไว้ ต้องมีลูกน้องล้อมหน้าล้อมหลัง กลัวเธอได้เงินแล้วจะวิ่งหนีเลยหรือไงนะ ในหัวคิดพลางเดินตามภูเบศลงไปยังชั้นลานจอดรถใต้ดิน เบลลี่ฟลายอิงสปอร์ตสีนิลจอดรออยู่ที่หน้าทางออกลิฟต์ชั้นใต้ดินนั้น บอดี้การ์ดในชุดดำเปิดประตูให้เธอขึ้นไปนั่ง จากนั้นภูเบศจึงตามไปนั่งด้านข้างคนขับ รถหรูแล่นออกจากอาคาร ทุกอย่างในรถเงียบสนิทไม่มีแม้แต่เสียงเพลง ถึงมีในอารมณ์เช่นนี้ คนหม่นเหม่อคงไม่มีความภิรมย์จะฟังสักเท่าไหร่ ปกติในเวลาแบบนี้ การจราจรมักติดขัดแทบเป็นอัมพาต ทว่าวันนี้กลับโปร่งโล่ง รถบางตาขึ้นมาเสียอย่างนั้น ช่างเป็นใจดังอยากส่งให้เธอไปขึ้นแท่นบูชายัญเร็วๆเสียจริง ไม่ถึงชั่วโมง รถหรูคันใหญ่เลี้ยวเข้ามาในคอนโดมิเนียมสูง แล่นผ่านไปยังอาคารจอดรถด้านหลังที่เชื่อมติดกับตัวตึก หญิงสาวสังเกตว่าเมื่อใดที่รถวิ่งผ่านป้อมพนักงานรักษาความปลอดภัย ไม้กั้นจะเปิดออกโดยไม่ต้องสแกนบัตรเหมือนกับคันอื่น เชิญครับคุณเมี่ยง รถจอดสนิทเทียบโถงลิฟต์ในชั้นลานจอด ภูเบศนำเธอเดินเข้ามา ชายหนุ่มวางตัวเฉกเช่นปกติที่ทำงานร่วมกันในทุกวัน กระนั้นเธอยังรู้สึกอึดอัดและอับอาย คุณเมี่ยงสแกนคีย์การ์ดที่ท่านให้มาได้เลยนะครับ ลิฟต์นี้จะพาไปถึงห้องนั้นเลย ขอบคุณค่ะ เธอทำตามที่บอกและเขาไม่ได้ขึ้นไปกับเธอด้วย กล่องลิฟต์ดำเงาพาไปบนชั้น 35 อย่างรวดเร็ว ทันทีเมื่อเปิดออก หญิงสาวก็มาถึงในห้องเป็นที่เรียบร้อย ขาเรียวบนรองเท้าส้นสูงสีดำก้าวออกจากลิฟต์ สิ่งแรกที่เห็นคือแกรนด์เปียโนตัวใหญ่ ด้านข้างคือชุดโซฟาริมกระจกหนา วิวเมืองที่สูงจากพื้นจรดฟ้า มองไปรอบๆพบครัวและแพนทรี ลึกเข้าไปด้านในอีกฝั่งมีประตูห้องอีก3ห้อง ที่นี่หรูหราไม่ต่างจากบ้านอัศวะ แค่ยกบางส่วนมาไว้ก็เท่านั้น กินอะไรก่อนสิ ร่างหนาในชุดเดิมที่เธอเจอเมื่อตอนบ่าย ไร้เสื้อนอก เดินออกมาจากห้องทำงานตรงมายังแพนทรีที่มีจานอาหารวางเอาไว้ ฉันยังไม่หิวค่ะ แซนด์วิชชิ้นเดียวไม่ทำให้อิ่มไปถึงพรุ่งนี้หรอกนะ คุณรู้ได้ยังไงคะว่าฉันกินแซนด์วิช เนยบอกล่ะคะ ไม่เห็นต้องมีใครบอกนี่ แค่ฉันเห็นกล่องแซนด์วิชในถังขยะเธอตอนเอาคีย์การ์ดไปให้ หัสดินพูดพลางรินไวน์ลงยังแก้วใส ดื่มไหม ไม่ค่ะ ฉันไม่ดื่ม ชายหนุ่มบิดปากลงแล้วหย่อนร่างนั่งลงบนเก้าอี้สตูหลังไอแลนด์หินเทียมสีเทาตัวใหญ่ นั่งสิ เมนิลาเดินไปนั่งตรงข้ามกับชายหนุ่ม นั่นอาหารเย็นของเธอ เขาบอกพลางพยักพเยิบไปยังจานสลัดแซลมอนตรงหน้าหญิงสาว ส่วนชายหนุ่มเพียงจิบไวน์เท่านั้น ฉันอยากคุยธุระให้เสร็จก่อนค่ะ ปกติเธอเป็นคนใจร้อนเหรอ ท่าทางไม่ให้เลยนะ เธอเม้มปากเข้าหากัน เบี่ยงสายตาไปทางอื่น ธุระของเรามีเวลาทั้งคืน ฉันอยากคุยเรื่องเงื่อนไขชัดเจนก่อนจ้า คำพูดหายไปในลำคออยู่อึดใจ ก่อนจะเริ่มงานค่ะ แก้วไวน์ในมือหัสดินวางลง ตาคมจับนิ่งไปที่ดวงตากลมเสมือนต้องการสะกดเธออย่างไรอย่างนั้น ว่ามาสิ เมนิลาหยิบเอกสารออกมาจากซองสีน้ำตาลที่ถือติดตัวมาด้วย แล้ววางบนโต๊ะ เลื่อนส่งไปให้ชายหนุ่ม ต้องมีเอกสารด้วยเหรอ ฉันอยากให้แฟร์ทั้งคุณและฉัน เขาเลือกคนไม่ผิด เธอสมกับเป็นเลขา หัสดินหยิบเอกสาร4แผ่น เป็นต้นฉบับและสำเนา ตานินสนิทกวาดอ่านอย่างรวดเร็ว ใจความเนื้อหาคือเงื่อนไขการรับเงินก้อนใช้หนี้ โดยมีระยะเวลาจนกว่าจะหักเงินเดือนเธอจนครบ หญิงสาวรอบคอบพอที่จะใส่รายละเอียดชัดเจน โดยไม่ทำให้ทั้งเขาและเธอเสียเปรียบ รวมไปถึงเรื่องระหว่างเขาและเธอจะเป็นความลับมิให้ใครรู้โดยเด็ดขาด ท้ายสัญญาหญิงสาวลงลายมือชื่อเอาไว้เป็นที่เรียบร้อย เพียงแค่หัสดินจะหลดปากกาลงเท่านั้นทุกอย่างเป็นอันเสร็จสิ้น คนอ่านยกมุมปากยิ้มตลอดการอ่าน ก่อนช้อนตาขึ้นมองเลขาสาวและยื่นมือไปหาเธอ ปากกา เธอหยิบจากในกระเป๋าสะพายส่งให้ สีชมพูอีกแล้ว แต่ไม่ใช่แท่งเดิม ค่ะ แล้วบอกว่าไม่ชอบสีชมพู ผู้หญิงนี่ทำไมไม่ยอมรับความจริงนะ เขาคิดพลางเขียนข้อความบางอย่างลงในเอกสารเพิ่มเติม จากนั้นจึงลงลายเซ็นและส่งกลับไปให้เธอ เมนิลารับมาอ่าน เงยหน้ามองด้วยในตาสงสัย ฉันจะนอนกับเธอแค่คนเดียว แฟร์ดีไหม เธอจะได้สบายใจว่าฉันไม่ได้มั่ว ในเอกสารเธอลงไว้ว่าตัวเธอเองจะดูแลสุขภาพให้ดี และไม่มีเพศสัมพันธ์กับชายอื่นนอกจากเขาเท่านั้น แต่กับชายหนุ่มที่มีภรรยาอยู่ที่บ้าน เหตุใดจึงบอกเช่นนี้ แล้วข้อความที่คุณขีดฆ่าออกล่ะ เธอรู้ได้ยังไง ว่าฉันไม่ชอบให้ใครมาจับที่หลัง วันที่เอาของฝากจากคุณนิตาไปให้ ฉันได้ยินคุณกับคุณฮานะคุยกันค่ะ เธอตอบตามตรง จะเป็นไรไปเล่า ในเมื่ออีกไม่นานเธอคงไม่ต่างจากหล่อน ฉันเลือกว่าจะให้ใครจับได้หรือไม่ได้ แต่สำหรับเธอที่ก็เคยเคยกันแล้วเนี่ย ฉันอนุญาตให้จับได้ทั้งตัวเลย หน้าเล็กเริ่มเห่อร้อน คำบางคำในคืนนั้นจากชายหนุ่มย้อนกลับมาในหัว สัมผัสมันสิ เป็นเขาเสียด้วยซ้ำที่บอกให้เธอลูบไล้ไปบนเจ้าผีเสื้อตัวใหญ่งดงามกลางแผ่นหลัง ส่วนเรื่องคุมกำเนิด พรุ่งนี้ฉันจะให้ภูพาไปจัดการที่โรงพยาบาลเดิม ฉันไปเองได้ค่ะ ทำไม คือฉันอยากให้เรื่องนี้เป็นความลับมากที่สุด ภูมันรู้หน้าที่ดี ให้ทำบ่อยละสิ มัจจุราชมักมากในกามชัดๆ เธอไม่กล้าขัด ทำได้เพียงกลด่าในหัวเท่านั้น ความเงียบเข้าแทรกระหว่างกันเพียงนาที หัสดินที่มองเธอยอมละสายตาแล้วหยิบโทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกงชิโนมาทำบางอย่าง จากนั้นอึดใจเสียงการแจ้งเตือนในมือถือของหญิงสาวดังขึ้น เธอนิ่งและไม่คิดจะเอาขึ้นมาดู ไม่ดูหน่อยเหรอ เอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ดูเธอ เธอจะได้รู้ว่าฉันไม่ได้ผิดเงื่อนไข เมนิลาขมวดคิ้วเข้าหากัน เปิดกระเป๋าและหยิบโทรศัพท์ดู ดวงตาหญิงสาวเบิกกว้าง เงยหน้าขึ้นมาสบตาแก่งที่มองเธอนิ่ง ฉันต้องการแค่ล้านเดียว คุณโอนมาเกินทำไม ให้ค่าความตั้งใจของเธอ คุณหัสดิน เงิน2 ล้านไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ เธอกดเสียงแข็ง ทว่าคนฟังไม่รู้สึกสะทกสะท้าน ลุกจากเก้าอี้สตูเดินไปหาเธอ ในนาทีนี้เมนิลาเปรียบเสมือนเหยื่อตัวน้อย ที่นั่งตัวสั่น แล้วเสือโคร่งตัวใหญ่กำลังย่างกายเข้ามาหา ร่างใหญ่มาหยุดยืนด้านหลัง วางท่อนแขนไว้บนไอแลนด์ค่อมคนตัวเล็ก ใบหน้าหล่อเหลาก้มกระซิบข้างหูบางที่เริ่มมีสีแดงระเรื่อ ฉันไม่เคยคิดเล่นๆอยู่แล้ว ฉันต้องทำอะไรเพิ่ม ฉลาดรู้งานดีเหลือเกินชอบเธอชะมัด พรุ่งนี้ หลังไปหาหมอเสร็จ เก็บเสื้อผ้ามาอยู่ที่นี่ ไม่ค่ะ ในเอกสารบอกชัดเจนว่าเรื่องระหว่างเราเป็นแค่ผลประโยชน์ต่างตอบแทนฉันไม่มีทางเป็นเมียน้อยให้ใคร หญิงสาวหันเสี้ยวหน้าเผชิญสายตาดุดันอย่างไม่คิดหวาด เป็นเพียงเซ็กแลกเงินเท่านั้นจะไม่มีทางเอาตัวลงไปผูกพันมากกว่านี้เธอขอปฏิญาณเอาไว้เลย เธอนอนกับฉัน ก่อนแต่งงาน2 วันไม่ได้เรียกว่าเมียน้อยหรอกนะ คุณหัสดินพาย ต่อไปนี้ถ้าอยู่ด้วยกันให้เรียกฉันว่าพลาย คนพูดหมุนเก้าอี้ให้หญิงสาวหันมาหา ฉันโอนเงินเข้าบัญชีเธอไปแล้ว เธอเป็นคนบอกเองนี่ ว่าจะทำทุกอย่าง ฉันจะโอนเงิน1 ล้านคืนคุณ ฉันเซ็นเอกสารไม่เปิดเผยเลขบัญชี ดิ้นรนให้ตายเธอก็ไม่มีทางโอนเงินคืนมาได้ ดวงตากลมจับนิ่งแข็งไปยังคนเจ้าเล่ห์มารยาชายหนุ่มก้มลงมาใกล้เธออีกระดับ แววตาประกายวับในหน้าหล่อเหลาร้ายกาจช่างพาอารมณ์ให้เดือดดาลนัก นี่กำลังโกรธหรือเปล่าอะ บอกหน่อยสิ ฉันขี้เกียจเดา เปล่าค่ะ เธอเบื้อนสายตาหลบ อย่างนั้นก็ กินสลัดซะแม่ครัวที่นี่ทำอร่อยนะ ฉันยังไม่หิว ใครจะมีกระจิตกระใจกลืนลงในตอนนี้ทั้งสมองทั้งหัวใจหลากหลายอารมณ์ตีกันให้ยุ่ง งั้นก็ เริ่มเลย เดี๋ยวค่ะ มือบอบบางยกขึ้นปามคนที่กำลังจะก้มมาหากีบปากตนเอง คือฉันยังไม่ได้ฉีดยาคุม ดวงหน้าแดงอีกระดับความขาวของเธอทำให้เขาเห็นมันชัดเจน แล้วยังไง ฉันคงเริ่มงานวันนี้ไม่ได้ค่ะ มุมปากอยากเหยียดยกบางสิ่งในกระเป๋ากางเกงชิโนถูกหยิบออกมาวางบนเคาน์เตอร์ เมนิลาถึงกับกลืนน้ำลายเหนียวลงคอเลยทีเดียว